กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ โฟกัสสื่อนะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกมใหม่นะครับผม เดี๋ยวพี่ขอปิดเสียงก่อนได้ไหม โอเค mute เสียงแล้วกัน เพื่อเป็นการไม่ให้ติดลิขสิทธิ์นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม Anime Dimension นะครับผม ซึ่งว่าเกมนี้เพิ่งพี่ ไม่ได้มาถ่ายนะ เออ พี่ไม่ได้ถ่าย พี่เล่นเล่นเล่นไว้ก่อนแล้วค่อยมาถ่ายแล้วกันเนาะ ซึ่งมันมีอัปเดตใหม่นะครับผมก็คือ มันมีตัวละครใหม่ มี skin ใหม่ แล้วก็มี มันคืออะไรยศยศหรือเปล่า น่าจะเป็นยศนะครับผมนี่ยศนี่ ซึ่งว่าพี่แค่ยศนี้เท่านั้น ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะผมก็คอมเมนต์กันมาได้ ซึ่งตัวใหม่ก็มีก็คือ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะ เอ้แต่ว่ารีวิวรีวิวยังไงวะ เดี๋ยวนะ รีวิวไงอะ เฮ้ย เข้าห้องไหนอะทุกคน เฮ้ยนี่ไงนี่ไง กดไปที่ shop เลยแล้วกัน เอา เดี๋ยว อ๋อนี่ไงนี่ไงเทส ซึ่ง skin ใหม่ก็มีเนี่ยครับผมก็คือ ไปที่ back เอ้ยไม่ใช่นี่ครับผมมันจะมีตัวใหม่ก็คือจีนอส อันนี้ drop จากด่านอันนี้นะผมด่านอะไรนะ นี่ครับผมนี่ hardcore นี่ hard hard นี่ครับผมเกเกรนะครับ เกรผู้หล่อเท่ นะครับผมแล้วต่อมานะครับผมในทาง shop นะไปดูใน shop มี skin นะครับผม มี อันนี้ไอมาจากเรื่องเฟสใช่ไหมพี่จำชื่อไม่ได้มันอะไรอันนี้ก็ตัวใหม่ อันนี้ก็เลมนะโอ้โห น่ารักนะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะซื้อกัน อันนี้ก็คีระหรือไลท์ยางามินะครับผมโอเคมาต่อมา พี่จะพามารีวิวนี่นะครับผม ไปกันมาครับผมเดี๋ยวพี่ขอเลือกเป็นแบบ เออจีนอสเลยนะโอเค แล้วพี่ใส่เอเลนมาด้วยนะ ไหนดูสิ ต่อยอืม ก็ อืม ไหนพี่ลอง skill ดูดู skill หนึ่งดิ โอ้โห อุ้ยหมัด skill ที่สองหมัดรัวเปล่า skill ที่สามเขาบอกว่ามันเป็นอมตะใช่ไหม มันกับแล้วก็จะเพิ่มความเร็วด้วย มันเอ้ยเหมือนเซนยิสึมาก แล้วท่าที่สี่อ่ะ โอ้โห โคตรเท่ เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยเท่อยู่นะ อุ้ย พี่บอกไว้ก่อนนะว่าตัวนี้สามารถแบบว่าเอาไปลงลง story แบบว่าง่ายมากๆเลยตัวนี้ อุ้ยพี่ ปุ๊บ combo เอ้ยเดี๋ยวพี่จะมาสอน combo ตัวนี้กันดีกว่าไหม เฮ้ยได้นะ เดี๋ยวพี่รอ skill มาก่อน เริ่มแรก เฮ้ยเฮ้ย โคตรเท่เลย เดี๋ยวปรับเป็น โฟร์ เค เลย ต่อมาตัวต่อไปเลย ตัวอะไรนะ เกใช่ไหม เอ้า เอาเกให้ละ ไหนมันท่า skill หนึ่งสิ เฮ้ยรัวอยู่นะ อุ้ย อันนี้ติดสถานะ ใช่แข็งตายนะพี่คิดว่า เดี๋ยวพี่ลองดูดิ skill ที่สี่ล่ะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย combo ได้นะ เดี๋ยวพี่รอรอ skill ก่อนรอ skill ก่อน รอ skill ก่อน อันนี้ combo แบบ สไตล์โฟคุสึนะฮะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงรอ เริ่มแรก กดแช่แข็ง แล้วก็ skill ที่สุดท้ายเนี่ย ไม่ได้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  ได้อยู่นะ มาครับผมก็กลับมาเซิร์ฟชุมชนนะฮะ ซึ่งที่พี่ไปทดลองดูแล้วมันถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมีโค้ดใหม่นะครับผมนี่เดี๋ยวพี่แจกโค้ด พี่ทำคลิปแจกโค้ดนี่เกมนี้ด้วยเหมือนกัน เออถือว่าดีมากๆเลยเกมนี้เหมาะเหมาะเหมาะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวพี่มารีวิวนะฮะ สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมคลิปสั้นนิดนึงนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Gnos นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย